ครับผมสวัสดีครับ
ลูกหัวได้ปะ
วันนี้ก็มีเมนูที่เราจะทำเป็นกับแกล้มกับข้าวนะครับวันนี้พี่เขาได้ปลามานะครับนี่ครับ
พี่คนนี้ค่ะไปตกปลามา
ไหน
เนี่ยพี่ได้
ใช่เลย ดูครับตัวใหญ่ครับดูแขนนะครับ เป็นปลาเหรอปลาช่อนปะ
ปลาของ
ปลาช่อนเกาหลี
แต่งหนาอย่างกระโดดกระเดียดเลยหรือว่าท้าไอ้
ตัวใหญ่ครับ
เออทั้งสองเขานั่นแหละ
ตายแล้ว
นี่วันนี้เราจะทำเมนู
ไป3 ทุ่มที่ไม่ได้นัดอันแต่6 โมงเช้าคุณ
ทอด เกลือย่างแบบ ทำอะไรครับพี่เกียรติครับ
หยกเบียร์
เธอเอาแกงเห็ดไหมฉันซดหน่อย
หัวใจวันนี้เราจะทำอะไรอย่างเนี้ย
ปลาปิ้ง
เราจะปิ้งปลา
เอาแกงเห็ดมาด้วย
ปิ้งปลา บอยไอ้พิมพ์เอาไว้ไปนอนกัน
นี่ครับ ก่อไฟเรียบร้อยครับ
โอ้ยแกไม่กินปลาเหรอพี่ดุลไม่ถ่าย creator เลยเนี่ยเขาถ่ายกันหมดแล้วเนี่ย
ผมเป็นมือก่อไฟนะครับนี่
เออเอาหลอดไฟมาให้พี่โดดด้วย
ปลาใหญ่มาก
เอาหลอดไฟมาให้พี่โดดด้วยมาสั้น
หลอด
อ่ะยกโชว์อะไรสิ
เนาะ
ไม่รู้อ่ะ
เยอะ
หลอดไฟอะไร
ไม่อยู่ เอาหมดเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หลอดไฟอยู่นี่มันขาดมาสั้น
นะครับวันนี้ก็วันเสาร์นะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เรา
ถึงหมดเลย
เอาทนายใจแก้วเออมันก็คือทนายแก้วอีหลีเนี่ย
ก็จะ พรุ่งนี้เราไปพักผ่อนนะครับเพื่อเตรียมทำงานในวันจันทร์นะครับ
แสนละ
ชีวิตกูพี่ยาวไก่เนี่ย อาทิตย์หน้ายุดเอ้า
หยุดกี่วันครับ10 วันเต็มๆนะครับ
อันนี้ก็10 วัน
เดี๋ยวรอไฟก่อน
ตอนนี้ก็
รอไฟอีกชั้นหนึ่ง
ถ่านแดงนะครับวางตะแกรงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปลานี่เขาห่อไปแล้วนะครับนี่
เย็นแล้วตกเย็นแล้ว เมนูเผาป่า
ปลาครับ ห่อฟอยล์เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเผานะครับ
โอ้ยยังมาถ่ายป่านี่เด้อ
ไฟบ่พอ ไอ้โดดไปไหน
ไปเอาที่ชาร์จแบต
จะแจ้งมั้นี่ ฮะ
ผมชาร์จแบตหมูชาร์จนี่เหรอแบตมอเตอร์ไซค์อะ
แจ้งวะ อยู่เอาวางนี่กันนะ อ่ะ อีกนิดนึง
ลงไปครับวางลงไปเรียบร้อยครับผม เราจะใส่ยากระยุงไปด้วยนะครับไม่ใช่
หางสุกไงหางออก
มันน่องอะ
ปลาช่อน
โอเค
หลวง
คือเราต้องยกขึ้นนะครับไม่งั้นมันจะ แรงเกินไปครับไฟแรงเกินไป
ถ้ามันจ้างไปไหม
ครับ ตอนนี้ก็ พลิกปลาไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ดูแข็งๆอยู่ครับ นี่ปลาแล้วก็
กี่บัตันเนี่ย
มันแข็งเพราะแป้งแบบ
อยู่นี่ไหม พี่ไปเอาถ้วยกระดาษนะ
บัตันถ่ายปลา
ไม่อยากใช้มัน สงสาร
นะครับข้างในนี้ก็เป็น
ไม่เทสเหรอ
ไงครับ
แผนกย
แหนกยำนะครับนี่เป็นยำวุ้นเส้นนะครับ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยอย่างห้องนี้กุ้งแบบ กุ้งหมูสับนะครับแล้วก็แมงกะพรุนนะครับไม่ใช่นะครับเห็ดนะครับ ครับ ใส่บักนาวด้วยครับ หมูย่อนะครับ ตามชมครับ นี่ครับ
มีกับแก้มเยอะ
เราจะโชว์นะครับ เป็นข้าวเหนียวกับเบียร์ครับ
นี่ตอมใจเหรอ
กูจะไปซื้อ
อ๋อไปถึงบ้าน
นี่ครับ
เอาเสริมบ้านด้วยกัน
เรามีตังค์
นี่ตอนนี้เราก็ ลดเอาอันนี้ออกนะครับ
ไอ้ไปเสริม
อิฐบล็อกนะครับลดระดับลงนะครับ
ฮะ
นี่
เอาแล้วเหรอ
เอ้ากล่องใหญ่อยู่หน้าบ้านน่ะกล่องใหญ่
กล่องพัสดุของพิมพ์
เอาไปแล้ว
เก็บแล้ว
นะครับ
สวย
แก้วนะครับแก้วนะครับ แก้วนะครับพี่โรด
อะไร
ทีมงานของเรา
ไม่ต้องไปถิ่นผมเลย
ครับยกครับ
เกียรตั้งดันเลยไม่ต้องไปแห่ไปทิ้นเขาเราล้างเราล้าง
นะครับนี่ครับ
มันก็เบาแบบกูเนาะ อยากกินตอนมันเดี๋ยวก่อนวันหลังก่อน
วุ้นเส้นครับ
ไป
เดี๋ยวยังไม่ทันได้ใส่วุ้นเส้นเนาะ หรือว่าไม่ต้องใส่ละ วุ้นเส้นกำลังลวกอยู่นู่นครับ เส้นกำลังลวกอยู่
พี่ติ๊กชิมจนจะหมดหม้ออยู่แล้วนะ
เอาเข้าป่ะ เข้าอยู่นอก แซ่บป่ะ
แซ่บ
ครับ
มาเอามา นอกน้ำเย็นมาเลย เอาถุงดำไหมพี่เก็บขยะด้วย
ครับ
มาพี่มาพี่มาเก็บขยะก่อนไม่หยุด
ขยะเปียกสินี่
ครับ ว้าว เริ่มเลยนะครับ คาดว่าประมาณกี่กิโลนะพี่ดุล3 โลปลายนะ3 โลฝ่า
แล้วก็รถ
ก็รถเนี่ย
จอดครับ ตอนนี้เราก็เอาออกจากฟอยล์นะครับเอาออกจากฟอยล์แล้วก็ย่างแบบนี้ หนังมันถลอก
จ้ามาจ้า
หนังติด
ทุกคนถ้วยน้อยใครถ้วยน้อยมาเลยจ้ะ
ผสมแป้งโอ้โห
มือรินของเราครับ
เอ้ยฮ้อนฮ้อน
ต้องเอาพัดลมอยู่
แล้วมองไม่เห็นตัวที่กล้องตะลุก
มันเหมือนสว่างนะสว่างเราก็คิดคนเดียวก็ได้ แกมาต่อกันเดียว
เอาดอกอันนี้มัน พอมันร่วงแล้วมันสีเขียวเลยเนาะ ที่หน้าบ้านหนูนี่
นะ อยู่ในขั้น
ใส่เลย
ใส่ทานปะ
แต่ว่าอย่าเอานั้นใส่นะ
คู่ๆนะ
ข้าวต้มใช่ไหม
ครับ
แป้งปลาเผามีน้ำจิ้ม
ตอนนี้ปลาของเราก็รู้สึกหอมมากๆเลยนะครับ
ดูเอ้ย
โอ้มีทัพพีป่ะมีทัพพีป่ะที่แบนๆน่ะเอามาขูดเอาไม้มาขูดนะมันจะเละนะ
ตะหลิวเหรอ
ตะหลิวอ่ะเดี๋ยวกันยกเอาตะหลิวก่อน
ใจเย็นครับ น้องยูของเรานะครับ
จนมือสั่นนะฮอน
เอาเดี๋ยวโดนไปเอาตะหลิวแล้ว
ปากปะ
คุณเต็มน้ำแข็งเนี่ยเถอะ แถมน้ำแข็งเหรอ
บิเกิงเลยเดี๋ยวมัน ได้ไหม
เมื่อกี้น้อง
อย่างร้อนครับ
ยัดเข้าไปในลงในเล็บลมเหม็นเห็นข้าวมากเลย ตอนแรกว่าจะใช้พี่เกียรติมาโอ้ย
เอาไหนดี
ว่าเอาไม้พี่เหรอเนาะ ตักเอานี่ตักเลย
หอมมากเลย นี่เราไม่ได้เอาในยัดปากมันเนาะ
เขาจะพลิกปลาครับ แต่ว่ามันแป้งมันไม่ถึงเกลือมันบ่ถึงครับ
ตีพี่รุ่นแบ่งน้ำจิ้มมานั่งหมอน้ำจิ้ม กับปลาเผานั่น
ครับนี่ก็มีอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็จะมีตับกับหน้ากากหมูย่างนะครับ
ตอนนี้อยู่โรงงานละแช่ตู้เย็น
เอาไปบ้าน
วันนี้เป็นเมนูย่างนะครับ
ปลาแล้วนะ
มันชวนมันเลยอยู่นะ
มัน
ถามเอาอันโชว์เลย
แต่มันไม่มีหูนะ ไม่มีหู
หมูบ่มีหูบ่เนี่ย
บ่มีหูผมเอาออกไป เพราะว่า ย่างให้บะลำ
หมูมีหูหมูมีหู สั่ง
มึงอยู่ได้หน่อยกินทีมึงเลย กวนใส่ปาก
มันอุปชัดเหรอ ถ้าคนพูดไม่ชัดเราจะให้กิน น้องจะยอมพูดไม่ชัดเลย
จะกินหีหมู อยากกินหีหมู แต่ไม่รู้เรื่องหรอกเด็กน้อยน่ะกินหีอะไรน่ะ
กับเขาว่าให้กินหมอนไก่นะเนาะ
ว้าย
ใส่หลัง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 เบียร์
บางคนน่ะน้อยอย่างกุ๊บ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 ใหญ่
หัวกับเนื้อเยอะอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่หมายถึงมันใหญ่
นี่ลากจะตอนแรกแล้วก็มันจะเมื่อยเอง คือจังผมเลี้ยง
ปล่อยมันก่อน
พี่เห็นเราคลิปนะมันลากขึ้นเลยนะ
กูนึกว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกนั้นตายนะ
บอกครอบครัวพ่อแม่ลูก
กลับบ้านละ กลับเอง
อันนี้ส่วนหางครับ
วันนี้
อันนี้ส่วนหัวครับ
ใครก็เลยโทรไปเอาแล้วสิ นะ
จอดครับ
เกียร์ต้องห้องจ้าก่อน
นี่ในป่าหลวงครับนี่ ป่าหลวงหลาย
ปลาหลวงครับเราได้ปลามาเพิ่มนะครับดู มีทั้งปลาหลิม หลายอย่างอยู่เนาะ โอ้
ปลาหลิมปลาช่อนเกาหลี
ปลาช่อนเกาหลี
ครับ
อันนี้พี่เขาไปตกมานะครับ
ดู
ไปใช้เบ็ดตกเนาะ
ใส่เบสจ้ะ
ไอตัวตะกี้นี่เราย่างไปแล้ว แต่อันนี้เขาเรามาเพิ่มนะ
กี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวพอประมาณนะเนี่ยเมื่อกี้ตัว3 โลกว่า เดี๋ยวครับ โอ้เดี๋ยวก่อนเด้อล่าง
กี่ตัว8ตัวเนาะ
7 ตัว
7ตัว
กูบดตายตัว
ตายเตี้ย
ตายแล้ว
นี่เขาไปตกเบ็ดมานะครับนี่ จอดเลยครับ เราคิดเมนูกันอีกทีนึงครับว่าจะทำอะไรกินนะมันคล้ายๆปลาช่อนไทยนะครับนี่ เนาะคล้ายๆปลาช่อนไทยแต่ว่ามันเป็นปลาช่อนเกาหลี หรือเปล่าใครรู้จักนะครับคอมเมนต์ ว่ามันคือปลาอะไรครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับนี่ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับอย่างเงี้ย อารมณ์คล้ายๆปลาช่อนกลายพันธุ์บอก
ปลาช่อนนั่นแหละปลาช่อนเกาหลี
ไม่ใช่ ปลาช่อนนะ แต่มาอยู่ที่นี่นะมันเลยเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวลอง
ปลา
ที่เราเผานะครับเดี๋ยวเราไปกินดู ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ
เอาแช่น้ำด้วยกันก็ได้
แช่น้ำไปก่อนนะครับตามชมครับผม หมายคลอสควันเลยครับ
เกียรติ
ทางหัวนี่ผู้บ่าวจะกินนะครับทางหางอยู่กับสาวๆนะครับ แต่ตรงนี้ก็เนื้อเยอะมากนะครับ
ว้าวเท่านี้ตับ
พุงปลานะครับ
โอ้
นั่งมองนั่ง
โห
โอ้ ควันครับดูควัน
นี่อย่างมันอ่ะ
ครึ่งวัน
ปลา
ตับมันอ่ะ
ใช่ครับ
ตับ
บอกตัวเองเลย
ซิมเบิ้งดูพี่ดุนซิมเบิ้งดู
โอ้ชิมเบิ่งชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
มันบกขมบ่
โอ้ก็ถามหาดอก
ฮะ
เขาก็เล่นเป็นอาชีพ
เกียด
มีขมอี
ขี้มัน
ไม่ใช่
อื
ขมอ่ะ
มผม โอ้
ยังขมไหม
ผมปันไหนก็ต้องเสียบหรอวะ เหรอ กูกินขี้ปลาก็มึงไง
พุงป่าบ่พุงหรือขี้มัน
นี่กระเพาะมันเนี่ย
ถ้าขี้มันต้องห่อไอ้ตุ้ย
ตับมัน
ตับมันบ่
แต่ว่าดีมันแตกในเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแล้วเหรอ
แต่แซ่บครับ
ช่วงนี้แบบควานวอลเลย์อันนั้นควายมวยไทยมวยสุดมวย
นะ
ไปเหรอ
ผมคือ
ขมไหม นี่ผมขอชิมเนื้อก่อนนะครับ
อันนี้เขาพริกลาบเลยเนาะ
เนี่ย
ถ้าใส่จะไคร้มันจะหอมนี่มันกะมันไม่เคยทราบเอาน้อยเนาะ
โอ้ น้ำจิ้มสูตรพี่ดุลครับ จอดไปเลย
ก็เขาปั่นแป้งหน้าขนมเส้นนะเนาะตัวหลวงเนี่ยเนาะ ยาเนาะ
เนื้อแน่นว่ะแน่นมากเลย
จิ้มมันแน่นเลยนะ
กินแน่
เหมาะกับการทำน้ำขนมเส้นปะ หมอนะพี่แจ๊คเอา ถึงเบิ้ง
ใจ พอกับลูกโป่ง
ยำวุ้นเส้นไหลแก
กินน้ำเส้นไหลแล้ว
ฝั่งโน้นก็เริ่มนิ่งกันแล้วครับ สาวๆเริ่มนิ่งแล้วครับยำวุ้นเส้น
ไหลกินไม่ได้แล้ว
ใครแตะปลาเลยครับ
เดี๋ยวนี่แหละจะเหนียวที่สุด
ยกไปเลย
มันคือตอนใหญ่แท้นั่นแหละใส่เต็มปาก
คิดว่าบอกแต่กล้าเนาะ
โอ้ โห สุดยอดครับ
ยังไงเด้อมึงอ่ะ เอาไงนะเอากล้องออกจากน้ำมันนะนี่
อันนี้เราก็ย่างหน้ากากหมูกับตับหมูครับ
บ้านนั้นที่เป็นภูเขา
นี่ครับ แล้วก็ย่างเพิ่มนะครับ
ย่างกับผมพริกจะไม่เลย
ตายแน่
ใส่มาชอบข้างใน อันนี้พี่ก็ ลองเปลี่ยนฟิวนะ ตอนแรก
ตื่นมาตี 5:40นี่ต้องเข้าห้องน้ำอย่างแรก
เริ่มนิ่งแล้วครับ
ไม่ มันเป็นเพราะว่า
ครับ ชนครับ
คัดเอาเด้ง
จะไม่ขี้
เสียบปุ๊บคัดเอาเด้งเลย
ไปแล้วเจอกันครับผม
พี่มันไม่ อึ้งลุงอยู่บอกว่าขี้ออก